ฎีกาประชาชนวันนี้ขอเสนอ เล่นกีฬาเหตุไหนถึงได้คดี เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
นี่นันเด้อ
โอ้โห บอลลงได้ไหมบอลเอาลงได้ครับ โอ้โห ประตูลูกนี้ประตูขว้างยามาให้กับบอลบอลเอาบอลลงได้ไหมบอลเอาลงได้ครับ บังครับ โอ้โห เหลืองครับ จีบมาให้กับเอ็กเอ็กเอาบอลลง เอาแล้วครับโดนดักแล้วครับ อือหือ
ถ้า เล่นในเกมก็มีฟาวล์กระทบกระทั่งปกติ แต่ก่อนจังหวะที่จะเกิดเหตุแบบในคลิปอะครับเขาเดินมาบอกแล้วรอบนึงว่า ผมอะปากไม่ดี แล้วก็พร้อมที่จะกระทืบผม เสร็จแล้วแป๊บเดียวครับเขาก็กระโดดถีบ แบบในคลิปเลย แล้วก็พอผมล้มเสร็จปุ๊บ ในกล้องอะครับมันแพนกลับไม่ทัน จริงๆอะโดนเตะหน้าครับประมาณ3ครั้ง คือครั้งแรกไม่ได้กัน ก็เลยเข้าหน้า พอครั้งที่2ครับยกแขนกันปุ๊บ เข้าแขน ตอนนี้แขนหัก ครับครั้งที่3ก็เข้าช่วง ด้านขวา
และนี่ก็ยกมาเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับ คนที่เล่นกีฬาแล้วก็ มันก็จะมีหลายสนามนะครับที่เล่นในลักษณะอย่างนี้โดยเฉพาะฟุตบอลเดินสายนะครับ โดยคิดว่าในเกมกีฬาเนี่ย ทำคู่ต่อสู้บาดเจ็บนะครับ ก็จะเป็นการเล่นกีฬาแล้วก็ สามารถที่จะเล่นแรงๆได้โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการที่เรามีเจตนานะครับที่จะไปทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเอาผิด ตามกฎหมายได้นะครับ อย่างเคสอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผิด ประมวลกฎหมายอาญานะครับ ซึ่งจะผิดข้อหานะครับ ทำร้ายนะครับ ข้อหาทำร้ายนะครับตามมาตรา 295 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้เลยนะครับ ทีนี้ การทำร้ายเนี่ยครับมันก็จะเป็นผลให้ น้องเนี่ยแขนหัก แขนหักเนี่ยพักรักษาตัวเนี่ยยังไงก็เกินกว่า 20 วันอยู่แล้วนะครับ พอมันเกินกว่า 20 วันเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเขาถือว่า ทำร้ายนะครับให้ เป็นอันตรายถึงสาหัสนะครับ โทษเนี่ยก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนะครับที่ไปเจอเคสลักษณะอย่างนี้นะครับ เจตนาที่จะทำร้ายคู่ต่อสู้ไม่ได้เจตนาที่จะเล่นบอลนะครับ อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะไปแจ้งความนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีได้ครับ เป็น กฎหมายอาญานะครับผม วันนี้นะครับฎีกาชาวบ้านก็ นำความรู้มาฝากกันนะครับ เท่านี้นะครับ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปใหม่ๆนะครับที่ จะนำมาลงนะครับก็จะเป็น เรื่องของ ฎีกาของชาวบ้านนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวบ้าน แล้วก็จะนำข้อกฎหมายมาใส่ก็ วันนี้ก็สวัสดีครับ